ครับวันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีการนะครับดูนะครับ ตัว spark ของ Lucky Flame นะครับว่า spark ตัวไหนใช้ใช้กับเตารุ่นไหน นะครับ เริ่มจากนะครับอ่าตรงนี้จะมีบอกอยู่นะครับ จะมีติ๊กบอกอยู่ นะครับว่า spark รุ่น จี วี สี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ ซี ตัวนี้ นะครับ ใช้กับเตารุ่นไหนนะครับ โดยการดูตัวนี้นะฮะ หารหัสว่า รหัส spark จี วี สี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ ซี นะครับ ใช้กับเตารุ่นไหน นะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ อ่าตัว จี วี สี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ ซี นะครับอ่า ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะใช้ใช้กับเตานะครับ ใช้กับเตารุ่น เอ ที นะฮะ สี่ศูนย์สอง นะครับ จะมีรหัสบอกตัวนี้อยู่ นะครับนะนะ